เรื่องกับอะไรพี่
กระเป๋า เยดโดเฮียเอาว่ะวันนี้มีไฮไลท์ชัวร์ กระเป๋าแบบนี้
นอนแป๊บ
กระเป๋าผมต้องหนึ่งละผมมาแน่วันเนี้ย
มันมีเรื่องอะไรวะ อ๋อ ไอ้เฮียบ๊อบบอกว่า มันจะเอานครบาล
เอาแบบ
ไม่รู้มันบอกมีปัญหากัน
ก็หวานเราดีครับอะไรเงี้ย
อืม
สกอตมันคือขี้ข้าครับพวกหมาชั้นต่ำ
ขอบคุณ เอฟ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ
สวัสดีนะพี่เอส
ครับ
ทางหมดแล้วมาดีให้
มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ
ใครจะคุยก็
เชิญครับ มีอะไรครับ
ไอ้บ๊อบกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไอพี่
มึงจะกลับดีจีแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ไม่เดินอยู่อย่างนั้นเนี่ย
มึงก็มาคุยดิฮัลโหลพูดตะโกนดิได้ยินไหมล่ะ
ได้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินปะ
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
ไอ้โดส
อยู่ไกลๆอ่ะไม่ต้องอยู่ใกล้ๆก็มาใกล้เสียว
ลุงครับ
ครับผม
ผมจะขอมาขออนุญาตจะไปเปิดนครบาลครับ
ได้ไหมครับ
เชิญครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้ว
พอดีมันมีประเด็นอยู่หน่อยหนึ่งครับ
ครับผม
เล่าให้ฟังได้ปะ
ได้ครับได้ คือประมาณไอ้วันที่ผมจะจบกับ เจ เค อะครับ ผมไปเรเบลวันนั้นผมก็รอลุงอยู่สามทุ่ม แต่ตอนนั้นประมาณช่วงเย็นๆนะครับผมไปคาบของกัน
หวานเดชสัตว์
แต่ทีนี้ผมเห็นนครบาลอยู่อยู่กันเยอะแล้วใส่สูทแบบ ไม่รู้เขาใส่ทำไมหรือใส่เฉยๆก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็คาบของแล้วนี้ผมได้ยินว่า เขาพูดไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่า หรือว่าเขาลืมปรับวงไมค์อะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่า ดี จี มันของหายเยอะนี่หว่า ไม่รู้ว่าเขาพูดเงี้ยเขาหมายถึงอะไรฮะ
แค่เนี้ย
อ่ามันพอดีมันมันตังหงิดตังหงิดอะครับมันมันมันนานแล้วอะ
คิดได้หลายแบบนะพูดอย่างเงี้ย
อืม ประมาณแบบจะไปเปิดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่มึงพูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชีพูดต่อก็ได้อะ
ไอ้ที่มึงพูดอ่ะมันคุ้นจากกูมากเลยนะ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ มีแค่ ดี จี กับ เจ เค ตีกันสองแก๊งครับ แล้วในเลเวลนั้นนะผมอยู่กับพี่โดโซสองคน
เหมือนกูคุยเคยคุยกับมันว่ามันจะไปเปิดพวกมึงอ่ะไม่รู้ว่าคุ้นๆเหมือนกัน
อ่าแล้วทีนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมพูดได้ป่ะลุง
ได้ได้ได้
วันนั้นบ๊อบก็อยู่บ๊อบอยู่ป่ะวะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ไม่อยู่
วันนั้น
เอ้ยวันนั้นอ่ะเออเห็นบอกว่ามาบอกผมอีกทีนึงนั่นแหละว่าจะมาเปิดแต่ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์
ลุงบุญส่งอ่ะใช่คืออ่าวันนั้นถามลุงบุญส่งว่าเฮ้ย อย่างนี้จะตีใครต่อคือตอนนั้นอ่ะ ดี จี กับ เจ เค จบกันแล้ว น่าจะใช่นะจบไปแล้วแล้วลุงบุญส่งก็บอกบอกว่าเออว่าจะเอา ดี จี เหมือนว่า ดี จี ตอนนั้นน่ะไป ไปไปปล้นน้องเขามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ลุงพูดอ่ะ เนี่ยแหละแต่แล้วตอนนั้นน่ะกูกดไมค์ตะโกนพอดี อาจจะได้ยินเสียงกูหรือเปล่า ประมาณนี้
เอางี้ดีกว่าถ้าคุณตีกับนครบาลอยู่ผมก็ไม่ยุ่งถ้าผมตีอยู่คุณก็อย่ายุ่งนะ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับ
ไอ้บ๊อบอ่ะไม่ถามไอ้บ๊อบก่อนเหรอหัวแก๊งอ่ะ
ทำไมพี่
ที่กูเรียนอิน
ผมไม่ใช่เป็นหัว
พอกูจบมาจากชนเว้ย
เป็นหาง
มีบอสดูอยู่มันมีบอสดูอยู่ ถามบอสเขา
ไม่หมายถึงกูกูไม่ได้พูดแบบหัวกูบอกหัวเน่าไม่ได้พูดจบเลย
เออ
เชิญนะครับเชิญเลยตามสบายเลยครับ
โอเคครับ
ครับผม
โชคดีครับ
ขอให้โชคดี
โชคดี
ขอให้กลับมาอย่างเต็มฟอร์ม
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว
รีบขึ้นมาจากหน้าแถวนะให้
แบบ
รีบออกมาจากปลายแถวถ้าตีปลายแถวได้
สว่างขยะ
เออตอนนี้ปลายแถวมีสองแก๊งแล้วนะลืมบอกจะเป็นปลายแถวแก๊งที่สามปะเนี่ย
ระวังระวังระวังโดนแท็กอยู่ในห้องน้ำนะมึงมึงอ่ะ
เย็ดเค
มึงโดนลายห้องน้ำแน่มึงโดนลายห้องน้ำแน่กูบอกเลย
เออมึงโดนอุ้มลายบันไดอ่ะ
ไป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 
เฮ้ยเราไปเราไปยืนยันเร็ว
ไปนอนไปนอนไปนอนก่อนนอนเตียงให้พร้อม reset ก่อนแล้วก็ออกไปทีเดียว เอาว่ะ สกอตไอ้เหี้ย มึงโดนแน่ไอ้สัตว์
พี่ไดพี่ไดพี่ย่าง ย่างอะไรไม่ได้หนอ